โอ้ โฆษณาใบผาน ภารกิจล้มกกหว้าครับ บ้าน สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบ ราคา FC มัดสู่คู่สู่คน โอ้โห วันเลื่อยน้อย <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับ เอา เอา เอาหูย เอาหูย โอ้โหย เอา เอา โอ้ แกนปันหัวพี่หลอน ถอย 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 วางลง จั๊วะ เฮ็ด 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 โอ้โห โอ้ โฆษณาใบผาน เดี๋ยวพาเบิ่งใบผานครับ ห้วย โอ้ย ก็โฆษณาใกล้โพดเอา เบิ่งนี่ โอ้ย โอ้ย อาจารย์ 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 ใหญ่โพด ใหญ่โพด โอ้ย โอ้ย ว้าว ต้นเหรอ เอา โอ้โห เดี๋ยวพาโฆษณาใบผานใหม่ครับ ระวังราคาได้เอา เออ แม่น มันสิลงง่ายโพด เฮาต้องตำแล้วพี่ มาลุบบุบบับ เดี๋ยวเขาก็ว่าพังอีกบ่ ถอย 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 ได้อีก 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 เฮ็ด เบิ่งครับ <laughs> ใส่ละฮาก เอาโฆษณาใบผานไปแล้วครับ โอ้ย ฮากบักใหญ่เนาะ แบบนี้เลื่อยเขาบ่ได้ขายแล้ว เอาเอ้ย เข้ม มีฮากอยู่บ่นี่ โอ้ โอ้ย
รากไม้ดีนะครับ ไม่มีแตกมีบิดนะครับ มาตรฐานของตาช้างครับ รากโมนรถไถ รากใหญ่ๆ นะครับ ตัดขาดยิ่งกว่าปลาอีกครับ
เอา ตัดต่อ โอ้ แต่ว่าตัดดีของเพิ่นอยู่ครับ โอ้ เอาผานอยู่อีกเลย อ๋อ เขาสิเอาทรงใด แต่ว่ามันมีฮากลุ่มเด้ กกอันนี้ งัดขึ้นเลย โอ้ ติงอยู่ ติงอยู่ โซ่ผูกทก ออกแฮงแน่บ่แน่ โงยทวน ออกนะ เขาเฮ็ดงานอยู่นั่น ไปขวางเฮ็ดหยังวะ <laughs> โอ้ยอยากลองว่าซั่นเถาะ <laughs> แล้วประเทศหน้า ดินแข็งๆครับ เอาใกล้บ่ได้พี่น้องย่านมันโงยนะ งาแหงมันหลาย หนีบ่ทัน โอ้โห โอ้ยมันบ่ถึงดอกเขาอยู่ไกลเด้ง โอ้กาเล่ด่าไว้ดอกเว้ย ปานเขาสิบ่เห็นงาน มันลงเองมัน โอ้ยเงามันไหม ว่าเดี๋ยวไปตัว ถ้าแม่นอันผูกโซ่ใส่งานี่ย่านแม่นบ่ได้ออกแห้งอยู่เนาะ มันมีหากไว้อยู่ห้องลม <laughs> ว่าได้ปลาก็จะคิดทวนหรือว่าเจ้าเบิ่งหัน มันแหงเอ็นไปทางมันเนาะ หามุมใดบ่ย้อนแสงในที่ลาว โอ้ อ๋อลงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ